แล้วก็จะไปไหนครับลูก
จะไป สระว่ายน้ำ
อ๋อไปสระว่ายน้ำไปเล่นน้ำเหรอครับ
ใช่ครับ
เอออยากเล่นน้ำเหรอ่ะ ตอนนี้แดดร้อนไหม
แดดร้อนมาก
แต่ก็
อยากเล่นน้ำ
โอเคงั้นเราไปเล่นน้ำกันเลยนะ
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค แล้วก็ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วครับ
เออถึงสระว่ายน้ำแล้วครับ
ถึงสระว่ายน้ำเหรอสระว่ายน้ำอยู่ตรงไหนชี้ดิ
ตรงนั้นครับ
ตรงนู้นโอเคงั้นเราไปเตรียมลงสระกันไหม โอเคไปเลย
บ๊ายบาย ก็มีทางเดินให้ทำไมลุงอ้ำไม่เดิน ตอนนี้เราถึงสระว่ายน้ำแล้วนะคะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู ว้าว ช่วยด้วย เพื่อนเพื่อนห้ามห้ามพูดเล่นนะช่วยด้วยอ่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ไหวแล้วต้องพูดว่าช่วยด้วยจริงๆนะครับ
โอเค
เดี๋ยวผม
ไม่งั้นผู้ใหญ่เขาจะไม่รู้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะว่ายไป <laughs> อะไรวะ
กูกลับกูกลับ
กรุบกรับกรุบกรับ เฮ้ยตูด
ให้หนูย่ายัง สมมุติอ่ะเฮ้ยหาแล้ว ทุกคนดูผมกระโดดนะ
เราขึ้นไปเออ อ่ะขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่แล้วแบบ แล้วแบบนอนเป้งลงมาอย่างเงี้ย จำได้ว่าที่เรากล้าทำอ่ะเออเออให้ถ่ายไว้นะอ่ะแล้วลงไป เดี๋ยวก้าหมุนตัวเป็นปลาโลมา
ลุงอ้ำอยู่เฉยๆ อยู่ตรงนั้นอะยืนอยู่ตรงนั้น
ประมาณพร้อมกัน
ดำน้ำแบบอุ้มนะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
แบบอุ้มกันลงไปแล้ว เป็นไงบ้างครับออก้า สนุกไหม สนุกไหม ฮะ ไม่คุยด้วยเหรอ
นะ
สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกเหรอ ทำไมอ่ะ ฮะ ทำอะไรลูก
อ้าวหืมดิ
น้ำเข้าหัว ชอบไหมออกกำลังกาย
ชอบ
ชอบไหมไปชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายด้วยกันไหม
อืม
บอกว่าเพื่อนๆว่ายน้ำมันทำให้สุขภาพดียังไงไหนบอกพูดดิ
อืม เพื่อนๆว่ายน้ำสุขภาพดีนะ
เออแข็งแรงด้วยไหม
แข็งแรงด้วย
bye bye เพื่อนๆเลย bye bye ดิ เอา bye bye เร็ว <laughs> ไปก่อนนะ
บ๊ายบายไปก่อนนะ